สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาถักยางรัดผมดอกไม้กันค่ะ ค่ะ เป็นการต่อยอดงานนะคะ เราเคยทำมาลัยดอกมะลิไปแล้ว มาสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชิ้นงานได้ค่ะ ยางรัดผมสีไหนก็ได้ค่ะ ไหมถัก ใช้ไหมพรมสีพรายเส้นเล็ก หรือจะใช้ด้ายวีนัสก็ได้นะคะ ค่ะ เลือกสีตามชอบ เข็มถักโครเชต์ทิวลิปเบอร์สองค่ะ ตรงนี้เหลือไหมไว้ประมาณสองนิ้วค่ะ ค่ะทำเหมือนถักโซ่ขึ้นไปก่อนค่ะ แทงหัวเข็มลงในยางรัดผมนะคะ ค่ะ เกี่ยวไหมที่เราถักไว้เมื่อกี้ค่ะ เกี่ยวขึ้นมาค่ะ ค่ะ เกี่ยวไหมอีกรอบนึงค่ะ ถักควักธรรมดาค่ะ รอบวงเลยนะคะ ของยางรัดผมเก็บเส้นนี้ไปด้วยค่ะ การถักถักชิดๆกันค่ะ ถักให้ติดกันเลยนะคะ ค่ะส่วนจำนวนของการถักควักธรรมดา ตรงนี้เราถักให้เต็มเลยค่ะ ถ้ายางรัดผมลักษณะแบบนี้ เราก็ถักข้ามไปนะคะ ค่ะ พยายามให้ชิดปุ่มนี้ค่ะ ค่ะ เลื่อนออกมานะคะ ค่ะ ถักต่อไปให้เต็มยางค่ะ ถักแบบนี้นะคะ โดยรอบแล้ว ต่อไปค่ะ เลื่อนห่วง ค่ะ ปิดแถวนะคะ โซ่หนึ่ง ถักควักธรรมดาค่ะ ลงทุกหลักเลยนะคะ โดยรอบค่ะ ตรงนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ เลื่อนห่วงค่ะ ปิดแถวที่สองค่ะ ถักโซ่ขึ้นไปเจ็ดโซ่ค่ะ ค่ะ ทำกลีบดอก นับโซ่ลงมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ จับโซ่ที่สี่นี้นะคะ ทำคอหนึ่งคอค่ะ แทงหัวเข็มลงไปค่ะ ไหมเส้นเดียวนะคะ ค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ค่ะทำปลายกลีบ โซ่หนึ่ง แทงหัวเข็มค่ะผ่านสองเส้นนะคะที่อยู่ข้างล่าง เกี่ยวไหมเลื่อนห่วงออกมาค่ะ ค่ะถัดไปค่ะทำคอหนึ่งคอค่ะ ค่ะลงในหลักเดียวกันทั้งหมด ค่ะปิดกลีบด้วยโซ่สาม แทงหัวเข็มค่ะในโซ่ที่สี่เลื่อนห่วงออกมาค่ะ กลีบจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ กลีบที่สองค่ะ กลีบถักเหมือนกันทั้งหมดค่ะ ได้สองกลีบนะคะถักอีกสามกลีบค่ะ ค่ะได้สามกลีบแล้วนะคะ ถักทั้งหมดห้ากลีบค่ะ ถักโซ่ขึ้นไปสาม ค่ะที่เราถักควักธรรมดานะคะนับถัดมาค่ะหนึ่งสอง ค่ะข้ามมาสองหลักค่ะ เลื่อนห่วง ค่ะต่อไปดอกที่สองค่ะ ถักเหมือนกัน ถักโซ่เจ็ด ค่ะทำคอหนึ่งคอค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่สี่ ค่ะเอาไหมมาเส้นเดียวนะคะ ถักปลายกลีบค่ะ ค่ะ ถักอีกสี่กลีบ ถักกลีบที่ห้าอีกหนึ่งกลีบค่ะ ถัดไปค่ะถักโซ่สาม นี่ค่ะข้างล่างนะคะนับไปสองหลักค่ะ เลื่อนห่วงออกมา ค่ะงานออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะที่เหลือทั้งหมดโดยรอบถักเหมือนกันค่ะ ค่ะ ถักเสร็จหมดแล้วนะคะโดยรอบ ค่ะตรงนี้ค่ะแทงหัวเข็มค่ะ ข้างหลักโซ่แรกนะคะ เกี่ยวไหมออกมาค่ะเลื่อนห่วงหนึ่งครั้ง ค่ะตัดไหมค่ะ ประมาณสามนิ้วค่ะ ใช้เข็มเย็บไหมพรมค่ะ เพื่องานที่สวยขึ้นเราอาจจะใช้เครื่องหนีบผมนะคะ ในการหนีบกลีบให้เรียบค่ะ ใช้เครื่องหนีบผมด้วยความระมัดระวังนะคะ หนีบแล้วก็ปล่อยหนีบแล้วก็ปล่อย หนีบทุกกลีบค่ะ งานจะมีราคาหรือมูลค่าเพิ่มก็อยู่ที่ไอเดียของเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ